สวัสดีครับผม jam aromdee จากสวนราชินีนะครับ ก็มาดูสวนกัน วันนี้วันนี้มาจะพามาดู เนี่ยครับ ไม่รู้ว่ากล้วยอะไรเนาะคือกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะมีกล้วยหักมุก กล้วยพระเทพแล้วก็กล้วยเล็บมือนาง เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นกล้วยอะไร <laughs> เนี่ยจับเวลาผมทำงานอยู่แถวเนี้ย ผมก็จะขุดฝังดินฝังดินเอาไว้อย่างเงี้ยครับแล้วมันก็จะโตขึ้นมาเองนะฮะ หน่อกล้วยนะครับ เพราะฉะนั้น อย่างที่ผมบอกพอเราฝังดินไว้แล้วเราก็ไม่ต้องไปดูมันละ ว่ามันจะแตกมันจะอะไรคือยังไงมันก็งอกอะครับมันงอกขึ้นมาเองแบบนี้ฮะเดี๋ยวมันก็งอกแล้วก็แทงขึ้นมาเอง ตอนเราก็แค่ไม่ต้อง อย่าไปเดินเหยียบตรงที่เราขุดฝังเอาไว้เท่านั้นเองครับเดี๋ยว พอฝังแล้วเอาดินกลบให้มิดเอาหญ้ากลบ กันไข่น้ำถึงเวลามันงอกออกมาเองแบบนี้ฮะนะฮะงอกจริงๆฮะเพราะฉะนั้นการปลูกของผมจะเป็นแบบนี้ผมก็ยังยืนยันว่า ทุกวันเนี้ยที่สวน เพราะว่าเราไม่มีหลังบ้านนี่ไม่มีระบบน้ำนะครับ มันจะต้องโตกันขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะมีหน่ออยู่นะอาจจะมีอะไรฝังอยู่นะ ครับผมมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ เนี่ยแสดงว่าแถวนี้แถวแถวนี้ยังไม่รู้อะไร นะแต่มีฝังไว้แน่ๆครับผมถ้าลักษณะแบบนี้มีหน่อฝังอยู่ ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดมะรุมนะใบมะรุมร่วงใส่จะแย่อยู่แล้ว <laughs> คือ มันไม่มีเวลามาตัดใบตอนนี้คือว่าฝนมันตกไง ฝนมันตกมันทำให้เราตัดใบมะรุมไม่ได้ เออ เมื่อตัดใบมะรุมไม่ได้มันก็เลยร่วงใส่ใบปกติอาการนี้จะไม่เกิดนะฮะแต่เพราะว่าเรา ฝนมันตัดใบไม่ได้ไงมันตัดใบมะรุมแล้วก็มัน มันขึ้นรา มันก็เลยมีปัญหากับกล้วย ซึ่งปกติอาการนี้จะไม่เกิด นะฮะ ฝังฝังทั้งต้นฝังทั้งต้นหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลามันออกมาเราก็ค่อยตัดตัดหญ้ามันครับผม สวนก็โอเคครับยาวๆมันอาจจะยังโล่งๆอยู่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอะไร ต้นกล้วยมันยังไม่โตไงที่เราฝังฝังไว้ ปึ๊บอ่า เอาละเอาซะ อ่า นี่ครับอันนี้มะรุม มะรุมนี่ผมขายดีนะ พยายามอย่าให้เถาพวกนี้ขึ้นนะครับเพราะว่าเราเก็บยาก บางทีต้องฟันทิ้งก่อนเพราะว่า มันจะปนเปื้อนการทำงาน ก็พยายามอย่าให้มันเลื้อยขึ้นไปเราจะได้เก็บง่ายๆ นะ ถ้าแดดมาเมื่อไหร่ก็ได้เก็บใบมะรุมนะครับตอนนี้หยุดเก็บเพราะว่า เก็บแล้วไม่มีที่ตาก ถึงแม้จะใช้ถึงแม้จะใช้เตาอบก็จริงนะครับผม นะ ก็ใครที่บอกทำกล้วยแล้วไม่มีรายได้ทำกล้วยแล้วขายไม่ได้ก็ดูครับ ผมขายกันทุกวันส่งกันทุกวัน ทำจริงครับ เพราะฉะนั้นไม่เลือกเลยครับได้หน่ออะไรมาจับฝังดินให้หมด ส่วนนี้ครับผมส่วนนี้เป็นหักมุกถ้าเป็นส่วนใหญ่ ครับอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเล็บมือนางเลยครับตรงเนี้ย เนี่ยครับมันมีเห็นมันอย่างเงี้ยฮะถ้าเวลาถ้าเวลาโตแล้วมันจะแน่นมากเพราะว่ามันจะฝังอยู่เรื่อย นะมันโตมาเองอะครับผม พอเราปลูกแล้วเดี๋ยวมันโตขึ้นมาเองไง <laughs> ฮะ อันนี้ก็มาลมรอเก็บฝักอยู่นะเพราะอันบางส่วนก็แห้งแล้วนะแต่ฝนมันตกผมก็เลยไม่เก็บ นะครับส่วน อันนี้จะเป็นกุศลนี้จะเป็นกล้วยพระเทศพระราชทานนะครับก็มีหลายหน่วยดู ใกล้ๆโคนแล้วครับคือว่าว่าขุดขุดหน่อเยอะ ต้นมันก็เอ็นลงไปเอ็นลงไปประมาณนี้เนาะอ่าสวัสดีครับ